สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอพะโล้ปีกไก่ ปีกไก่นุ่มๆ น้ำพะโล้หอมๆ ไข่ก็สีสวยงามน่ารับประทานมากครับ วิธีทำก็ง่ายเหมือนเดิมครับ วันนี้เราใช้ปีกกลางไก่ สิบสอง ชิ้น ไข่เป็ด แปด ฟองครับ กระเทียมรากผักชี ผงพะโล้ พริกไทยเม็ด โป๊ยกั๊กและอบเชยครับ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วดำหวาน และน้ำปลาครับ โขลกสามเกลอครับ เริ่มจากพริกไทยเม็ด หนึ่งช้อนชา กระเทียม สิบ กลีบ รากผักชี สาม ราก โขลกให้ละเอียดแล้วก็ตักพักรอไว้ครับ ไข่เป็ด แปด ฟองต้มสุกแล้วนำมาคลุกกับซีอิ๊วดำ เสร็จแล้วก็พักรอไว้สักครู่ครับ วิธีการนี้จะทำให้ไข่มีสีสวยงาม ตั้งกระทะเติมน้ำมันพืช สาม ช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนใส่สามเกลอลงไปผัดครับ พอสามเกลอเริ่มส่งกลิ่นหอมก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว สาม ช้อนโต๊ะครับ พอน้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่ผงพะโล้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ โป๊ยกั๊กและอบเชยอย่างละสองชิ้น ผัดไปจนหอมก็ใส่ปีกกลางไก่ สิบสอง ชิ้นครับ ผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว สาม ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เติมน้ำเปล่า เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ให้ท่วมไก่ครับ พอน้ำเดือดก็ใส่ไข่เป็ดลงไปครับ ต้มด้วยไฟกลาง สิบ นาที ลดเป็นไฟอ่อนต้มต่ออีก สิบ นาทีครับ ครบเวลาก็ปิดเตาพร้อมรับประทานได้เลยครับ ปีกไก่และไข่พะโล้ของเราได้สีที่สวยงามมากเลยครับ ปีกไก่เนื้อนุ่มน้ำพะโล้เข้มข้นกลมกล่อม ไข่พะโล้ก็สีสวยงามหอมอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ